เออเจ้านายฝนท่าทางจะตกหนักแล้วนะเนี่ย นั่นน่ะสิเหมียว แล้ววันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายเลยนะ ดูสิไม่มีใครอยู่เลยนะ เออเออเปียกแน่เลยอ่ะเออมีถุงพลาสติกไหมเอามาคลุมหัวให้เหมียวที เหมียวไม่เป็นไรหรอก อดทนแป๊บเดียววิ่งนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้ว เออแต่ว่าคุณแม่เคยบอกไว้นะว่าห้ามโดนฝนนะ ฟ้าก็ร้องด้วยเออฟ้าร้องน่ากลัวแบบนี้รอให้ฝนซาแล้วค่อยกลับบ้านดีกว่านะเจ้านาย เอางั้นหนูเหมียว แต่ว่าตอนนี้มันก็มืดแล้วด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยคุณครูก็ยังอยู่ในโรงเรียนน่ะเออเออไปที่ห้องสมุดก็ได้ ไปอ่านหนังสือกันก่อนเถอะ เอางั้นก็ได้ เอ๊ะ ที่ห้องสมุดก็ยังมีคนอยู่นี่นา เออดีจังเลยเออเหมียวกลัวฟ้าร้องนะเออมันจะผ่าใส่เหมียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่หรอกนะเหมียว ฟ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวล่อฟ้า ฟ้ามันก็ไม่ผ่าเราหรอก อาเดเจ้านาย น้องคนนั้นมีหูกระต่ายเหมือนเจ้านายเลยนะ อุ๊ย ใช่จริง ๆ ด้วยอ่ะ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าน้องเขากำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะ นี่น้องสาว พี่จะเล่าให้ฟังนะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนของเราเนี่ยแหละ พี่คะคือว่าอย่าเล่าเลยมันมันดึกแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะน้อง เรื่องมันมีอยู่ว่า กลางคืนนะนะ ชอบมีผู้หญิงออกมาเดินเพี้ยนผ่าน เพี้ยนผ่าน พี่คะคือว่าหนูกลัว เออทำไมต้องเล่าเรื่องหลอนๆตอนนี้ด้วยล่ะพวกเรายังอยู่โรงเรียนกันอยู่เลยนะ นั่นนะสิ พี่เขาอะอยู่ดีๆก็เข้ามาเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะนะฉันกลัวจังเลยนะ นี่นายน่ะ อย่ามาแกล้งน้องผู้หญิงคนนี้สิ ไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย อะไรกัน ฉันไม่ได้แกล้งซะหน่อย ฉันแค่เล่าเรื่องประวัติของโรงเรียนของเราให้ฟังแค่นั้นน่ะ หรือว่าเธอกลัวนะ เหมียวซัง <laughs> เออเหมียวไม่ได้กลัวนะ เหมียวซังเป็นอะไรนะเออเหมียวกลัวฟ้าผ่านะเออเออมันจะผ่าเราไหมเหมียวใจเย็น ไม่ต้องกลัวนะอ่ะเดี๋ยวฉันอ่านหนังสือให้ฟังแล้วกัน เหมียวซังเป็นอะไรน่ะ ไม่ต้องกลัวหรอกฟ้าผ่าแค่นิดเดียวเองอ่ะ เออขานายหายไปไหนอ่ะ ก็วันนั้นในคืนที่ฝนตกหนัก อยู่ดีๆ ขาของฉันก็หายไปเฉยเลยอะนะ อ่าอันนี้มันเรื่องอะไรกันนะ ฉันล้อเล่นนะพอดีว่าฉันได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยอ่ะหนังสืออ่ะไปอ่านซะสิ ฉันวางอยู่บนโต๊ะหนึ่งเล่มน่ะ สนุกมากๆเลยนะเรื่องนั้นน่ะ ขอบคุณนะเออฝนยังไม่หยุดตกเลยอ่ะ เอ๋ คนนี้ทำไมเขาแต่งตัวแปลกๆไอ้ฉันรู้สึกหนาวจังเลยนะนะ เอ๊ะกางเกงในหายไปนี่นะ อ๋อใช่แล้วแหละฟ้ามันผ่าแล้วตอนนี้เนี่ยนะฉันรู้สึกได้เลยว่าหน้าต่างโรงเรียนของเรามันโดนพัดไปแล้วเออจริงด้วยแย่แล้ว ฉันว่าเธอไม่ต้องกลัวหรอกนะมันก็เป็นแค่กระจกที่ลอยไปกันนะ อันนี้มันน่ากลัวสุดๆเลยนะเนี่ยกระจกยังปลิวไปได้แล้วหลังคาล่ะทุกคนเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะนะเออจะไปไหนล่ะเราไม่มีที่ไปหรอกนะที่นี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้วนะนะเหมียวซังอย่าไปจากฉันเลยนะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนโอ้ยหนาวเหลือเกินใครก็ได้หากางเกงให้ฉันใส่ทีนี่ทุกคนรีบไปเร็วเข้า <coughs> ประกาศจากผู้อำนวยการโรงเรียนนะจ๊ะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะตอนนี้พายุมันก็เข้ามาหนักมากขอให้นักเรียนทุกคนรีบขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงเรียน โรงเรียนของเราเนี่ยน้ำกำลังจะท่วมแล้วจ้า <laughs> นี่มันแย่สุดๆไปเลยนะเนี่ยณดาดฟ้า เฮ้พวกเรามาเต้นกันเถอะฝนเอ๋ยทำไมจึงตกฝนเอ๋ยทำไมจึงตกที่ฝนมันตกก็เพราะว่าเขียดมันร้องเออเอ๊ะหรือว่ากบนะฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้ขึ้นอยู่กับซีในเกม Roblox วันนี้นะคะเราจะมาทำการหนีน้ำท่วมและช่วยผู้ประสบภัยที่ท่วมน้ำเออที่น้ำท่วมนั่นเองนะคะเอาละนักเรียนใครที่ขี่เรือเป็นไปช่วยเพื่อนที่อยู่ข้างนอกทีนะงานนี้เนี่ยเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันไม่อย่างนั้นละก็เพื่อนมนุษย์จะต้องจมน้ำตายแน่ๆเลยนักเรียนระวังพายุด้วยนะจ๊ะ เจ้านายเรารีบไปช่วยเพื่อนกันเถอะพี่ครับเรารีบไปช่วยเพื่อนกันเลยนะครับอ่านี่นายมาทางนี้เร็วเข้าอ่าถึงแล้วรีบลงไปเลยขับขึ้นนะเธอโอ้ยชนแล้วเรือเรือชนชนเอออุ้ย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 เสาไฟฟ้ามีไฟฟ้าแรงสูงค่ะโอ้น้องค่ะพี่ฮะช่วยผมทีโอ้โหตอนนี้พี่ช่วยใครไม่ได้เลย ไปก่อนงานนี้นี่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 เจอคนแล้วค่ะอ่ะช่วยผมทีครับขอบคุณนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณเนี่ยเออถ้าเกิดเออพายุครับพายุ เออไม่เป็นไรนะเออเรือลำนี้เนี่ยแข็งแกร่งพอสมควรน่ะพายุพัดเท่าไหร่ก็ไม่ตายหรอกเออผมไม่ได้กลัวพายุเออผมกลัวตายครับคุณขับดีๆอือหือมันนี่มันคือสงครามการขับเรือหรือเปล่าครับเนี่ยพี่ฮะผมไปด้วยเอออย่าเพิ่งมาชนกันสิเดี๋ยวก็ช่วยเหลือคนไม่ได้หรอกเอ้ยฉันรอตายแล้วเพื่อนโอ้ยอย่าเพิ่งชนกันสิคะคุณน้องไปกันต่อเลยนะคะโอ้ยมีคนที่เรายังไม่ช่วยอยู่เพียบเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันขับยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าทิศทางของลมเนี่ยมันพัดเรือของเราค่ะแล้วดูสิพายุหมุนอันนี้แล้วมีเสาไฟฟ้าด้วยเออเออเออแต่ว่าเราแก่งพอสมควร ช่วยด้วย ฉันเป็นชนเผ่าอะนะเออฉันยังไม่จากตายเออไม่เอานะเจ้านายอย่าทำให้เพื่อนตกใจสิอุ้ยส่งเรียบร้อยแล้วไปรับคนอื่นต่อ ช่วยฉันด้วยฉันกินกล้วยอยู่บนห่วงยางเออเธอจ๋าขับดีๆนะฉันค่อนข้างจะเป็นโรคเมาเรือนะอุ้ยอุ้ยมาแล้วนะ <laughs> ขับยากมากอยากให้มาลองเล่นกันนะคะสำหรับเกมนี้นะคะใน map นี้เนี่ยก็เป็นอีก map หนึ่งนะคะที่มี item แจกฟรีด้วยนั่นก็คือ item เสื้อนั่นเองนะจ๊ะ ลำบากตอนขี่เรือนี่แหละค่ะเออชนกันละในนานาด พี่คะโอ้ยอย่าเพิ่งชนพี่ ดีนะคะที่เราเนี่ยสามารถล่องหนเรือชนเรือแล้วก็แบบว่าทะลุกันได้ <laughs> ไม่อย่างนั้นนะคะรับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าชนปุ๊บเรือล่มสลายทันทีแน่นอน ไปไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะเอ๊ะตรงนี้ไม่น่าจะไปได้แล้วนะคะ ไม่เห็นมีใครเลยอะเหมียวซังเออแล้วคนที่จะจมน้ำอยู่ไหนกันล่ะหมอไม่เห็นเลยนะเนี่ยโอ้ยดูเหมือนว่าเพื่อนๆจะช่วยกันหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ซีขอมองหาแป๊บหนึ่งนะโอ้โหดูเหมือนว่าเราจะช่วยหมดแล้วนะเหมียวซังพี่ฮะตอนนี้เราช่วยกันหมดแล้วนะคะพี่รีบกลับขึ้นฝั่งเร็วก่อนที่พี่จะตาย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 นะคะพี่อุ้ยจริงเหรอเดี๋ยวพี่ต้องรีบกลับไปแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้ยพายุเพียบเลยอะเจ้านายระวังนะเออเออเหมือนเราจะโดนพายุพัดเออติดติดติดเวลาก็จะหมดแล้วด้วยเหมียวไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะไปถึงหรือเปล่านะฉันต้องขอโทษด้วยนะถ้าเราต้องมาตายเพราะโดนไฟดูดในน้ำแบบนี้นะเออไม่เป็นไรนะเจ้านายโอ้โหแล้วเราก็จบเกมผ่าน quest เรียบร้อยค่ะ และแล้วนะคะเราก็ได้ item มาครอบครองครบทั้งสามชิ้นแล้วยูฮู นี่เหมียวซังทำไมไม่ไปต่อแล้วเนี่ยเจ้านายอ่ะไม่ยอมขับเรือหรือยังไงล่ะเนี่ยเออเจ้านายเหมียวบอกว่าเรือของเราตอนนี้น้ำมันหมดแล้วอะนะเอางามไซละงานนี้เจ้านายเจ้านายอยู่ไหนอะเอออย่าทิ้งเหมียวไว้ตรงนี้สิอะเจ้านายจ๋า อ่าเดนี่มันอะไรกันน่ะเจ้านายนี่มันนี่มันหนึ่งแสน subscribe นี่นะ ยอดไปเลยนะคะขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจกันนะคะจนพี่ซีกับเหมียวซังเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้นะคะและเพื่อเป็นการฉลอง หนึ่งแสน subscribe นะคะพี่ซีก็มีกิจกรรมมาให้น้องๆลุ้นรับรางวัลกันด้วยนะคะน้องๆสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้ใน Facebook Fanpage ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะของรางวัลนะคะน้องๆสามารถลุ้นรับเหรียญ Roblox ที่ใช้ในการซื้อของต่างๆในเกมนะคะจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีเลโก้นะคะที่พี่ซีมามอบให้น้องๆด้วย สำหรับชุดนะคะ ที่ตอนแรกพี่ซีบอกว่าจะทำแจกน้องๆทุกคนเนี่ยพี่ซีได้ทำการติดต่อไปทาง Roblox แล้วนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะแจกได้ พี่ซีพยายามทุกวิถีทางนะคะ ทุกอย่างเลยทีเดียวเชียว แต่ว่ายังหาวิธีการไม่ได้เลยค่ะ เหมือนทาง Roblox เขามีนโยบายอะไรที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขใหม่หรือเปล่าอันนี้พี่ซีไม่แน่ใจนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนเนี่ยทำได้นะ วิธีการแจกเสื้อชุดเสื้อผ้าให้กับเพื่อนๆได้ฟรีเนี่ย น้องๆ คนไหนทำได้นะคะ รบกวน inbox มาหาพี่ซีทาง Facebook ด่วนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ยพี่ซีก็ยินดีที่จะทำเพื่อน้องๆทุกคนเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาลุ้นกิจกรรมที่พี่ซีแจกกันแล้วกันเนาะ ติดตามกิจกรรมได้ใน Facebook เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามเลย รักทุกคนนะ แล้วก็จุ๊บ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  และถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ พี่ซีกับเหมียวซังเนี่ยจะคอยลงคลิปสนุกให้น้องๆดูทุกวันเลยอ่ะใช่แล้วแหละ กดเลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะเอะเอะเอะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเหมียว